เอาสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Strobao เวอร์ชัน demo อยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็อยู่กับปอน แล้วก็ ฮาเล่สวัสดีฮาเล่
ใช่
เออ
ฮาเล่
<laughs> ไปเลยฮาเล่ โอ้ยเดินสามคนเลย
โอ้ย เอ๊ะทำไมแมปไม่โหลดเอาโหลดละ
<coughs> กูเดินนำหน้าเลยว่ะ
อืม
โห เฮ้ยใครแดกเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้กันกินไร
เฮ้ย
แคปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอยากกินด้วยอุ้ย
แคปหมูแคปหมา
อ่ะ
โอ้
ไอ้ฮัลเล่ เราตกเหรอ
โห
ไม่ใช่
โอ้
ใช่เราตกลงมาจริงด้วย
เออเออถ้าสมมติเราอยู่ไกลๆมันใช้วอกกี้ทอกกี้คุยกันได้นะกดตัว R ค้างอ่ะ
มันคุยซ้อมไม่ได้นะ
ใช่แล้ว กดตัว X ปิดกดตัว X ปิดกดตัว T เป็นการเว้ยเว้ย
โอ้
เว้
ย
ย มันน่าจะแบบว่าถ้ามันพูดไม่ได้มันน่าจะกดได้แค่ตัว T มั้งแบบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ถ้ากูคิดไม่ผิดนะนะไปยังไงวะลืมละอ๋อนี่นี่นี่กูเล่นอยู่เมื่อเช้า
อ๋อ
เฮ้ยนี่
แสดงว่ามีตัวจับเสียงไมค์สินะ
ใช่ไม่ใช่
เอ้า
ไปเลยเพื่อนๆ แล้วกูล่ะ มึงมึงมึงน่าจะต้องอันนั้นอะรถเข็นน่ะตรงรถเข็นน่ะมึงดันออกไปเว้ย เห็นป่ะ
ดับรถเข็นดับรถเข็นในการดับรถเข็น
รถเข็นตรงนั้นเว้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นั่นแหละ โอเคพวกมึงมุดเข้าไปเว้ย
บุญไปแล้วบุญไปแล้ว
สามแล้วเปลี่ยน มันจะมีปุ่มให้กด
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังกด มาแล้ว
กูตรงนี้มี energy bar
โอ้ เก็บเลย มันต้องพร้อมกัน นี่ไงอ๋อ
ได้แล้ว ได้ยังวะเอ้ยได้แล้ว นี่ไงทุกคนทางนั้นทางนั้นมันเปิดแล้วเว้ยตรงนู้นน่ะ นู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไอการไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่
ก็อยู่ข้างหลังเรา
เนี่ย เออนี่อะไรเนี่ย
<coughs> มันจะบอกให้เราตาม
ช็อกโกแลตบาร์กินเลยกินเลยเก็บเลย energy bar
อืม
อันนี้ฟิลมันยังใช้อยู่อีกไหมวะ
กินเลย
ตามป้ายทางออก ไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อนปะล่ะ เอ้า เฮ้ยเลือดลดเรื่อยๆว่ะเอ้ยเปลี่ยนภาพหลอน
เฮ้ยเอานี่นี่กิน sanity ป่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะอันนี้ เผื่ออาจจะช่วย
มันทิ้งของไงอ่ะ
<laughs> กดกด G
อ๋อกด G
ได้ไหมอ่ะเอาเลือดไปเอาอันนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่กูเลือดลดนิดเดียวเอาไปเลย
โอเค ไปเลยดีกว่าไป แต่รถ
มึงเก็บ
มันบอกให้เราตามทาง exit ไปเว้ย กันระวังนะ กันมันมาแล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้ว
เอ้ยแม่งมืดแม่งมืด กดปิดกดปิดกดปิด มืดมันมืด
ทุกคน
อะไรวะ
กูอยู่ในห้องธรรมชาติ กูเจอแสงบางอย่าง
ไอเกมนี้ตายครั้งเดียวปะ
ไม่รู้
ตุ๊กตา
ทางนี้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 
เฮ้ยมันต้องใส่ถ่านขาดถ่านอีกอันเดียว
โอ้ยตัดหญ้า การตัดหญ้า
อยู่ไหนอะ
เออมันจะมีท่อมุดมา
อ๋อ
เฮ้ยทุกคน ทุกคนออกมาเร็ว
ล้าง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 
อะไรอะไรอะไร ขึ้นไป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 ทุกคนขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เร็วใครยังอยู่อ่ะ ขึ้นไป
มันไล่กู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  ช่วยด้วยมันไล่กู
ปอนใจเย็นปอนใจเย็นปอนใจเย็นปอนเบาๆปอนเบาๆ อย่าส่งเสียงดัง
เอ้ย โอ้ย
หนีกระโดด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  ไปเลยหนี ช่วยด้วยเออเออ
เจอ
ครูบ้าครูบ้าแล้วครูบ้าแล้วครูบ้าแล้ว
เออ ไอปอนกูอยู่ในปากมึงไอปอนกูอยู่ในปากมึง
ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้กัน
กูอยู่ในปากมึงไอปอน
เออเออ
ไอปอน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอปอนไอปอนไอปอนปอนโอ้ยโอ้ย
เออหนีไป
ไอปอน
อ่าคุยปากบิ๊กแดดดี้
เอ้ยเอ้ย
พวกมึงรอดอยู่สองคนอ่ะสู้ๆ ไอ้การไอ้เหี้ยเบสตายแล้ว ไอ้เบสตายแล้ว
ช่วย ช่วยด้วยช่วย
ไอ้เบสตายแล้ว
ช่วยด้วย
ตายแน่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 ตาย
โอ้ ย โอ้
ช่วยด้วย
ย
ตายแน่
มันมาแล้ว
ตายแน่ ตายแน่ตายแน่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตายแน่ตายแน่
ช่วยด้วยเฮ้ยมุดได้มุดได้มันมุดได้
มันมาแล้ว
ชุบชุบชุบไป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 ชุบไม่ใช่ตรงนั้นมันไม่ใช่ตรงนั้น อยู่ข้างใน
โอ้
เฮ้ยรู้รู้รู้
ไม่รู้
รู้รู้นั่นไง
ไม่รู้มันไม่ใช่วะ
ไม่ใช่อันนั้นทีวี อันนั้นทีวี
รู้พ่อ
อันนั้นนั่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 น
โอ้ย โอ้ยกูตื่น
กูอยู่อีกทาง
กันขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปช่วยปอนขึ้นไปช่วยปอน
กูไม่ช่วยแล้วกัน
เฮ้ยกูกูเห็นมึงปอน
มาอยู่กับกูมาอยู่กับกู
กูเห็นแล้ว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  กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วบอสวิ่งเข้าไปข้างในข้างในมันมีมันมีไอ้นี่อยู่ที่ซ่อนอยู่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ตาบอดตาบอด
เอ่อ <laughs> แดกคุยเลยเขาให้มาเล่นเกมไอสัตว์ เชี่ยกูกำลัง
มันอยู่ซ้ายมือ
กูกำลังจะเสียสติว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไม่ อะไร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 ไอสัตว์ เชี่ยแบตแบตกูจะหมดไอ้ไอ้ปอนแบตกูจะหมด
โอ้ย
จงตื่น
ไอสัตว์เลิกแดกไอ้เหี้ยว้าย ไอ้เหี้ยกันมาทางนี้มันไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยอยู่ใกล้
ไม่ใช่ไม่ใช่กันไม่ใช่กันไม่ใช่กันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงมึงหันหน้ามาดิมึงหันหน้ามา หันหน้ามา
ไอ้การ ไอ้สัตว์มันมา
เชี่ยปอนมึงตายโคตรไกลอะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น ตายตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
มันวิ่งไปหามึงมันวิ่งไปหามึง
จกกระจกกระจกกระจก
กูกูจะไปชุบมึงนะ
เฮ้ยมันซื้ออะไรทำอะไร
ไอ้สัตว์
กดกดไอ้ ไอ้หว่า กลายเป็นวิญญาณสีดำ โอ้โห ไอ้นี่ แชมป์ตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ดีฮะ
เออ
เอ่อ speedrun
ไปไปไป
กดน้ำ
เออการการไปเปิดประตูเรา
ยา ไปกันเลย
ไอ้ฟิวนี้ไม่น่าใช้นะกูทิ้งเลยแล้วกัน
ว่า อ่ะฮะ
มาแล้ว ไอ้เชี่ยกูรู้แล้วไอ้กรรไกรตัดหญ้ามันต้องมาไอ้ตัดไอ้นี่เว้ย
โอ้ยตกใจหมด
ไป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 ตามมาตามมาตามมา ไอ้กันอยู่ไหน
เอ่อ กูไม่รู้
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
อยู่ชั้นหนึ่ง
เนี่ย เราต้องหาแหล่งแหล่งพลังงานก่อนอะเอ้ยต้องตามสายไปเว้ย กันมึงเห็นสายสีแดงปะ ถ้ามึงเห็นสายสีแดงมึงตามสายสีแดงไปเว้ย กูเห็นกูเห็นไอ้กันโดนละ มันขึ้นชั้นสองไปตามมึงละ มันตามกูแทน
มันไล่มึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ กูจุกกูจุกอยู่หลังกล่อง กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วอ้า อ้า
อ๋ออยู่นี่ พอดีเลย เดี๋ยวกูใช้เอ็กเรย์นะ เอ็กเรย์มันอยู่ไหนวะหาไม่เจออ่ะ
อืมกูตกโลกอีกแล้ว
มันมีตัวอยู่ข้างบนตรงนั้นอ่ะ ปิดปิด อยู่ข้างหลังเราเลย ชิบหาย
ไอ้ปอนมึงฆ่ากูไอ้ปอน มึงตายแน่มึงตายอยู่ในรูเน่าๆของมึงแน่ไอ้สกปรก ไอ้สารเลว มึงได้ตายอยู่ในท่อนี้แน่ โอ้อยู่กับมึงกูไม่อุ่นใจเลยวะ พวกมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสอง
ใครโดนไล่ใคร
กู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  เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ หมูการฟันโคตรเหลือง ฟันมึงเหลืองจัดไอสัตว์
เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
ไปอีกฝั่งนี้ โอ้ย ตากล้องตื่น
ไปไม่ได้
ทางออกทางออก อ้าวเฮ้ยกูทำมันพังว่ะพวกมึง <laughs> เฮ้ยกูทำมันพังกูทำมันพัง มึงดูดิกูทำมันพัง <laughs> ไปเลยไปเลย เฮ้ยมันวิ่งออกไปแล้ว เฮียมันรู้ เฮียกูโดนแทนอีก
แอบอยู่
<laughs> เข้าไม่ได้กัน
แอบอยู่ข้างหลัง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เหี้ยลบ
ถ่ายถ่ายรูปเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปไหนไอห้องเมื่อกี้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ห้องไหนห้องไหนไหน
ไอ้เหี้ยนั่น หยุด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 
ห้องไหน ไอ้ไอ
เฮ้ยมุดมุดมุด
้
โอ้
อืม
เฮ้ย
ไป
ไอ้เหี้ย มันเล่นได้ตายอยู่แล้วอะเลือดเหลือโคตรน้อย
เฮ้ยนั่นในตู้อะซ้ายมือซ้ายมือมีที่แอบ
กูจะลงมาชกพวกมึง
อยู่ขวามือมาอยู่ขวามือมึง เหี้ยเลยวะ เฮ้ยน่ะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่ใครอ่ะ นี่มึง
ไปไหนต่อวะ Turn off the security to open the back shop door แสดงว่า มึงมึงมันสมควรตาย มึงมันสมควรตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้
โอ้ โหพี่
โอ้โอ้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอากูกูกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยมาก โอ้ โอ้ แล้วมันไม่มาน่ะ
แล้วแล้วในที่สุดเราก็หาทางออกจนได้
ฮัลโหล
โอ้
หมู่บ้าน
เฮ้ย เราออกมาได้แล้ว ไม่ใช่ไอสัตว์
ไม่ใช่บ้าน ไม่หรอก
เอาเหี้ยเด้งออกเลย